สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ วันนี้พี่อังมาพร้อมกับดอกไม้ที่มีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือดอกกระดังงาค่ะ กระดังงาเป็นไม้ต้นนะคะ ที่มีกลิ่นหอมนิยมปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากดอกเป็นสมุนไพรนะคะ ลำต้นของเขานะคะ เป็นต้นไม้ที่สูงได้ 8-15 เมตรเชียวค่ะ เปลือกของต้นนะคะ ก็จะสีเทาๆน้ำตาลนะคะ เกลี้ยงๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกิ่งใหม่ๆนะคะ เขาก็จะเป็นสีเขียวๆก่อนค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่กิ่งเขาแก่นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลเทาๆค่ะ ขยันแตกกิ่งก้านสาขามากมายเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นจุดๆนะคะ ขาวจุดๆนิดๆหน่อยๆ ตามกิ่งที่เริ่มออกใหม่ค่ะ ลักษณะใบนะคะ ใบก็จะเป็นใบเดี่ยวค่ะ เรียงสลับกันนะคะ รูปวงรีค่ะ หรือรูปใบหอกนะคะ ขอบใบนี้จะเป็นคลื่นเล็กๆอย่างนี้ค่ะ ผิวใบจะนูนๆนะคะ ไม่เรียบนะคะ แล้วด้านหลังสันกระดูกก็จะเห็นเด่นชัดค่ะ ส่วน ลายของใบนะคะ ซ้ายขวาเฉียงกันค่ะ ลักษณะดอกค่ะ ดอกออกเป็นช่อกระจุกนะคะ ที่ซอกใบค่ะ กระจุกละ 4-5 ดอกค่ะ กลีบดอกนะคะ สีเหลืองค่ะ บ้างก็สีเหลืองเข้ม บ้างก็สีเหลืองอ่อนนะคะ หรือว่าเขียวอมเหลืองนะคะ มีกลิ่นหอมแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆด้วยค่ะ ผลของเขาก็มีนะคะ ผลนี้มี 4-5 ผลนะคะ ในช่อเดียวกันค่ะ ผลอ่อนก็จะเป็นสีเขียวอ่อน และถ้าเกิดว่าเขาแก่นะคะ จะเป็นสีเขียว คล้ำจนเกือบดำเลยล่ะค่ะ สำหรับประโยชน์ของเขานะคะ ดอกนี้คือบำรุงหัวใจ โลหิต ขับปัสสาวะนะคะ แล้วก็เอาไปแปรรูปนะคะทำน้ำมันหอมระเหย หรืออาจจะนำไปเชื่อมนะคะ ปรุงเป็นอาหารหรือว่าของหวานค่ะ หรือว่าปลูกเพื่อประดับนั่นเองค่ะ ปลูกเอาไว้เพื่อสวยงามแล้วก็ส่งกลิ่นหอมนะคะ ในด้านความเชื่อของเขาก็มีค่ะ ควรปลูกทางทิศตะวันออกของบ้านนะคะ แล้วก็ปลูกในวันพุธด้วยค่ะ จะทำให้เสริมลาภ บารมี แล้วก็เป็นสิริมงคลค่ะ วันนี้ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่อังด้วยนะคะ วันนี้กระดังงาทำคลิปสั้นๆนะคะ กระดังงากับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ